สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีเคล็ดลับในการล้างปลาให้หมดกลิ่นคาวไร้เมือกนะคะ โดยเฉพาะปลานิลนะคะ เขาจะมีพวกกลิ่นโคลน วันนี้เดี๋ยวเรามาดูค่ะ เคล็ดลับง่ายๆในการล้างปลาให้ไร้คราบคาวเลยนะคะ ไปดูกันค่ะ และนี่นะคะ นี่ก็คือสิ่งที่จะทำให้ปลาของเราไร้กลิ่นคาว แล้วก็ไม่มีเมือกสะอาดมากๆค่ะ นั่นก็คือสารส้มนี่เองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็มาเริ่มจากนำสารส้มนะคะ สารส้มนี่นะ แกว่งลงไปในน้ำเลยค่ะ แกว่งลงไปสักพักหนึ่งนะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นสารส้มก้อนใหญ่ จะทุบเขาให้เป็นก้อนเล็กๆก็ได้นะคะ นี่นะคะ เราก็แกว่งเขาสักพักหนึ่งค่ะ สัก สองสาม นาทีนะ เสร็จแล้วก็นำปลาลงมาแช่ได้เลยค่ะ ปลาชนิดอื่นก็ใช้ได้นะคะ แต่วันนี้พอดีจะทอดปลานิลทานนะ ก็เลยต้องล้างให้สะอาดหน่อย เพราะว่าปลานิลน่ะเขาจะมีกลิ่นโคลน กลิ่นอะไรเหม็นสาบนะคะ บางคนไม่ค่อยชอบทานปลานิล เพราะบอกว่าเหม็นโคลน แต่ถ้าเราใช้วิธีนี้นะคะ รับรองว่าไม่มีแน่นอนค่ะ ที่สำคัญนะ พวกเมือก พวกอะไรเนี่ยเขาจะหลุดออกหมด เราล้างเข้าไปถึงข้างในแบบนี้ได้เลยนะคะ ค่อยๆถูๆเขาแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะจะสังเกตได้เลยนะคะ ว่าผิวของปลาเขาจะไม่มีลื่นแล้วเลยตอนนี้นะคะ เนี่ยนะ เนี่ยนะคะ เราก็ล้างถูๆเขาแบบนี้ค่ะ เนี่ยก็จะเห็นได้เลยนะ ลองมองดูในน้ำได้เลยนะคะ ว่าเมือกเขาเนี่ยจะหลุดออกมาหมดเลย เห็นไหมในน้ำนะคะ เป็นก้อนๆเลยล่ะ วิธีนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ที่เราจะทานปลาได้อย่างไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่น เพราะว่าบางคนไม่ชอบทานปลา เพราะว่ามันจะมีกลิ่นมีคราบคาว ก็เลยไม่ชอบนะ เนี่ยนะคะ ก็ให้เราล้างขึ้นมาได้เลย นี่นะคะ สังเกตดูได้เลยนะ ว่าผิวของปลาเขาตรงนี้นะคะ เนี่ยจะไม่ลื่นแล้วเลยนะ เนี่ยถูดูได้เลยนะคะ แล้วก็เนื้อด้านในเขาก็จะสะอาดใสมากเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ แช่เขาไว้ด้วยสารส้มเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ขัดขัดถูถูเขาแป๊บเดียว เราก็จะได้เนื้อปลาที่สะอาดสดใสพร้อมทอดแล้วค่ะ และสำหรับเคล็ดลับต่อไปนะคะ ง่ายๆค่ะ เคล็ดลับในการทอดปลายังไงให้ไม่ติดกระทะนะคะ ให้เรานำปลาที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว มาซับน้ำก่อน เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเรานำลงทอดเลยกระเด็น บุ้งปั้งเลยนะคะ ให้เราซับให้แห้งก่อนเลยนะ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เสร็จแล้วใส่ใบตองลงไปได้เลยนะคะ ใบตองก็เก็บจากหลังบ้านได้เลย เมื่อนำใบตองลงแล้วนะคะ นำปลาลงทอดได้เลยค่ะ วิธีนี้นะคะ จะทำให้เราทอดปลาได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ติดกระทะค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ปลาของเราก็สุกดีแล้วค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าปลาไม่ติดกระทะเลยนะ ได้ปลาเนื้อสวยๆแบบนี้เลย วิธีนี้ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆค่ะ